กลับมาติดตามเอาใจช่วยพี่กนกกันต่อครับ จากคนที่กลัวความสูงขึ้นสมอง ไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน ได้ลุกขึ้นมาบำบัดและทำความคุ้นเคยกับเครื่องบิน แล้วในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะต้องจับเครื่องบินจำลองเหินฟ้าไปบราซิล จะเป็นยังไง ไปชมกันต่อเลยครับ
เปิดได้เลยเหรอ เปิดได้เลยเหรอ
เปิดได้เลยครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ นี่อันนี้เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมจริงๆเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
เชิญ ใช่ครับผมใช่เลยครับเชิญเลยฮะ
โอ้
ก็เดี๋ยวคุณกนกจะนั่งตรงนี้นะครับเป็นที่ของกัปตัน
นี่ ให้ผมนั่งเป็นผู้ช่วยนักบินได้ไหมฮะผู้ช่วยกัปตันได้ไหมฮะ
แต่จริงมาที่นี่เนี่ยต้องเป็นกัปตันนะครับ
ต้องเป็นกัปตันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เหรอฮะ
ตัวนี้เลยครับเชิญเลยฮะ โอเค
จริงๆบินจริงๆเนี่ยนักบินมี2คนใช่ไหมฮะคุณตี้
ใช่ครับผมก็จะช่วยกันทำงาน นะครับ โอเคครับจะมีตัวข้างหลังอีก2ตัวนะครับตัวนี้เข้ามาเลยครับ
อ๋อ ใส่ไปไหนฮะ
ใส่ตรงด้านหัวนี้ครับ
โอ้อันเดียวกันนี่แหละฮะ
ใช่ครับ ด้านซ้ายของคุณกนกจะมี
ครับ
หูฟังนะครับ โอเค
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลพร้อมไหมครับ
ครับผมชัดเจนไหมฮะ
ชัดเจนฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เราต้องพูดกันผ่านหูฟังนี่แหละฮะเพราะจริงๆเสียงมันดังใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเครื่องยนต์เสียงดังแน่นอน
เริ่มเลยนะฮะ
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างส่วนประกอบนะครับ
ครับ
หลังจากที่ดูวิดีโอข้างนอกมาแล้ว
ครับ
นะครับข้างหน้านี้นะครับเรียกว่าคล้ายๆพวงมาลัยรถยนต์
อืม
ตัวนี้เรียกว่าโยกนะครับวิธีจับนิ้วโป้งจับ เสียบตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเลี้ยวซ้ายหน่อยครับ หมุนซ้าย ประมาณนั้นนะครับ โอเคเลี้ยวขวาครับหมุนขวา โอเคอย่าขึ้นบินขึ้นนะครับดึงเข้าหาตัว
ถ้าบินขึ้นเหรอฮะ
ครับผมดึงหาตัวครับ อย่าบินลงดันไปข้างหน้าครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ
อ๋อไม่ได้สัมพันธ์กับอันนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ บังคับ2คนนะครับถ้าคนหนึ่ง
เกิดหัวใจวาย
หมดสติไป
อ้วก
คนหนึ่งก็ได้ take control ได้
ครับ
นะครับ อ้วกก็ได้ครับ
อ้วก
โอเคตรงนี้ เป็นคันเร่งนะครับ
ครับนี่
เครื่องยนต์ที่ 1เครื่องยนต์ที่2นะครับ
ผมจับไงจับทีละอันนี่แหละฮะ
จับ พร้อมกันเลยครับพร้อมกัน
อ๋อเลยฮะ
ต้องเร่งไปพร้อมๆกันนะครับ
อ๋อสองเครื่องยนต์อย่างนี้แหละฮะ
ใช่ครับ วิธีการเร่งก็ดันไปข้างหน้านะครับค่อยๆดันมา
ดันคู่
ครับผมดันคู่ครับดันมาข้างหน้าแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าลดความเร็วก็ดึงกลับลง
นิดเดียวนะฮะ
ใช่ครับดึงให้สุดเลยครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคนี่คือคันเร่งนะครับ
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นหน้าจอนะครับเครื่องบินนักบินจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับในการเดินทาง
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเส้นอะไรฮะ
เส้นขอบฟ้า
เส้นขอบฟ้า
ใช่ครับ
สีอันนี้คือสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินคือท้องฟ้า
และนี่ก็คือพื้นดินแหละ
พื้นดินใช่ครับจุดกลมๆตรงกลางนั่นเขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นหัวของเครื่องบิน
ไหนฮะนี่แหละฮะ
ใช่ครับจุดกลมๆตรงกลาง
เป็นอะไรนะ
เป็นหัวเปรียบเสมือนหัวของเครื่องบิน
อ๋อ
ครับ L ที่คว่ำอยู่ก็เหมือนปีกของเครื่องบิน
อันนี้คือปีก
ใช่
ซ้ายขวา
ใช่ครับ จุดตรงกลางนั่นคือหัวของเครื่องบิน
อืม
โอเคครับเห็นเลข30ใช่ไหมครับด้านซ้ายสุดนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นความเร็ว บอกความเร็ว
30อะไรฮะ
30เป็นนอตครับที่เราจะไปไหนนะฮะ
มาก ไปบราซิล
ที่ริโอเดจาเนโร
ริโอเด จาเนโรไปดูบอลโลก
ไป
ไปดูฟุตบอลโลก
ตอนนี้เลยนะครับ
ครับ
โอเคครับพร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมครับ
โอเคครับดันได้เลยครับ parking brake ไปข้างหน้าเลยครับ
ด้านนี้นะฮะ
โอเคครับมือมาจับตรงนี้เลยครับ
ครับ
โอเคครับดันไปข้างหน้าครับประมาณนี้โอเค ผมจะเช็คว่าเครื่องบินเครื่องยนต์สองตัวนี้ทำงานพร้อมกันหรือเปล่านะครับ
อืม
เท่ากันหรือเปล่ามีอะไรขัดข้องหรือเปล่านะครับ
ครับ
ถ้าไม่ขัดข้องแล้วครับกดปุ่มสีดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเคลื่อนที่อัตโนมัติเลยครับคราวนี้คุณ กนกมองข้างนอกเลยฮะ
โอ้
ไปแล้วครับ โอเคนะครับความเร็วมาแล้วนะครับ40 นอตนะครับดูแถบความเร็วได้นะฮะ 80 นอตครับ พอผมบอกว่า V1 rotate นะครับให้ดึงเข้าหาตัวนะครับ
ครับ
โอเคครับ V1 ครับ rotate ครับดึงหาตัวเลยครับดึงเข้าหาตัวเลยครับดึงอีกครับ ดึงอีกครับ ดึงอีกครับ ค่อยๆผ่อนไปข้างหน้าครับเครื่องบินก็จะลอยขึ้นไป
โอ
เป็นไง้ฮะ โอเคครับเราเก็บล้อกันนิดนึงครับ positive rate นะครับ gear up นะครับดึงเข้าหาตัวแล้วดันขึ้นข้างบนเลยครับ
นี่แหละฮะ
ครับตัวนี้ครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับดันขึ้นบนครับ โอเค
ล้อก็เก็บ
ครับเก็บล้อฟืบนะครับดันหัวลงมาข้างหน้านิดนึง
ครับ
ดันอีกนิดนึงครับ จากนั้นความเร็วได้นะครับแล้วก็เก็บพวก flap พวกนี้เป็นตัวเพิ่มแรงยกนะครับคุณยกขึ้นมาครับดันไปที่เลขหนึ่ง ครับดันที่เลขหนึ่งเยี่ยมครับปล่อยเลยครับโอเคครับ
อันนี้คืออะไรนะครับ
เป็น flap ครับ flap ก็คือตัวที่เพิ่มพื้นที่ปีกนะครับให้เครื่องบินเนี่ยมีแรงยกมากขึ้น ประมาณนี้นะครับโอเค flap up เลยครับ โอเคดันสุดเลยครับ ดันไปข้างหน้าสุดเลยโอเคเยี่ยมครับ โอเคช่วยหน่อยนะครับ โอเคครับ โอเคเลี้ยวขวาเลยครับหมุนขวาหมุนขวาเลยครับ ดึงก็หาตัวนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้านี่อ่าวไทยนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างฮะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมฮะ
ใช่
เครื่องบินค่อนข้างจะปลอดภัยจริงๆแล้วมันมีระบบ safety เยอะมากครับ แต่นั่งได้โอเค เครื่องบิน
นั่งได้นั่งได้
แต่ถ้ามองข้างนอกเลยฮะ ก็ได้
วิววิว
วิววิว เยี่ยมครับ ทีนี้เนี่ยระบบของเครื่องบินจริงๆแล้วเนี่ยนักบิน ไม่ต้องขับอย่างนี้ตลอด นะครับหลังจากที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ ตอนนี้เรา เดินทางเนี่ยไปริโอเดจาเนโรเนี่ย
ครับ
หลายสิบชั่วโมง นะครับถ้าขับอย่างนี้ตลอดเนี่ย
โอ้ เครียดเลย
เครียดและก็เหนื่อย เหมือนเพิ่มงานให้นักบินเยอะขึ้น จะมีตัว autopilot ตัวนี้มาช่วยครับ มาลดงานนักบินลด workload นะครับ วิธีการใช้ก็กดแค่นี้ ลองกดเลยครับ
นี่แหละฮะปุ่มนี้แหละฮะ
ครับผมกดเลยครับ แล้วปล่อยมือฮะ ครับ เขาก็จะ ขับให้เราเองนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับทิศทางนะครับที่เราตั้งไว้นะครับ270นี่คือทิศตะวันตก ทิศเหนือนี่คือ0 องศา นี่ก็จะเดินทางไปตามที่เราต้องการนะครับ ความเร็วนะครับ ต้องการความสูงที่เราต้องการสั่งการเขาได้ผ่านตัวนี้ นะครับ
ระบบก็จะไปตามนั้นเลย
ใช่ครับ โอเค ครับ
ความเสี่ยงเนี่ย ถ้าบินเครื่องบินใหญ่จะปลอดภัยกว่าไหม
จริงๆแล้ว เครื่องบินใหญ่ผมว่าถ้าเกิดเนี่ยมันก็อาจจะใหญ่ก็ได้ <laughs> ใหญ่กว่าเครื่องบินเล็กก็ได้
เหรอ
มันรับผิดชอบเยอะกว่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งรับผิดชอบเยอะ
อย่างผมเนี่ยผม ไม่เคยบินอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็จะรู้แล้วผมแบบกลัวใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะรู้สึกว่าเออไปเครื่องบินใหญ่ดีกว่าเล็กๆแล้วมันก้องแก๊งระบบมันไม่ firm บ้างอะไรบ้างผมก็คิดไปเองเงี้ยจริงๆมันถูกต้องไหม
เครื่องบินใหญ่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีเพื่อนเยอะหรือเปล่า นั่งไปด้วยเพื่อนเยอะเลยปลอดรู้สึกว่า
เออเป็นไปได้มีหลายคน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ระบบมันคงจะแบบรัดกุมกว่ามั้ง เครื่องมันคงจะดีกว่ามั้ง
ครับจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับบริษัทพวกเครื่องบินต่างๆแต่จริงๆเขาจะพยายามจะทำให้มัน safe ที่สุด ไม่ว่าจะใหญ่หรือจะเล็ก นะครับ
ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ถึงแม้จะดูท่าทางเก้เก้กังกังเหงื่อตก โอ้โห แถมใจสั่น มือแฉะอีกต่างหาก แต่กัปตันมือใหม่คนนี้ก็นำเครื่องบินมาได้เกือบครึ่งทางละ ก็นับว่าไม่เบาเลยทีเดียวครับ อ้าว มาติดตามลุ้นเอาใจช่วยให้พี่แกบินลงถึงพื้นริโอเดจาเนโรอย่างปลอดภัยกันดีกว่าครับ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada, quero curtir.
ตอนนี้เรา อยู่เหนือประเทศบราซิลแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเข้าเขตแล้วนะฮะตอนนี้เข้าเขตแล้ว ครับ
คุณตี้ครับภูเขาเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนักบินก็มันจะมีกฎอยู่แล้วครับว่าต้องห่างเขาเท่าไหร่ยังไงนะครับเพื่อความปลอดภัย เราจะเข้าไปดูนี่คุณกนก พอทราบไหมว่าที่นี่มีอะไรครับ ริโอเดจาเนโรที่ดังๆเลย
ริโอเดจาเนโรก็จะมีที่เห็นในหนังอีกแล้วพระเยซูยืนใช่ไหม
ใช่ครับ
องค์ใหญ่ๆ
เดี๋ยวเราจะบิน เฉี่ยวเข้าไป
เลยครับ ให้เราเห็นห่างๆก็ได้นะครับ บินเฉี่ยวเข้าไปเลยแหละฮะ
เฉี่ยวนี่ก็
ให้ผมตื่นตัวมากเลยดูสิเนี่ย
<laughs> แต่กันนั่งตรงนะล้อเล่นนะฮะเราจะดูไกลๆนั่นแหละครับดูไกลๆดูผ่านนะครับ จะเห็น
ไหนฮะ
นะครับพระเยซูก่อนนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวไปนะครับ
นี่ท่านผู้ชมครับ นี่เราบินมาเป็นสิบสิบชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โหผมมีความสุขมากเลยนะฮะลอยอยู่บนฟ้านี่นะฮะ หน้าตึงตลอดเวลาหน้ามันเลยอ่ะ
ครับเห็นพระเยซูไหมฮะ
อ๋อเห็นแล้วฮะ
ด้านซ้ายของคุณกนกนะครับ
ใช่ เห็นแล้วครับอยู่ด้านนู้น
ใช่ครับนี่ลงมาแล้วครับลดระดับไปแล้วนะครับ ใช่ครับ
เขามันเยอะมากเลยนะครับคุณตี้ครับ
ใช่ครับ แต่เราต้องปลอดภัยแน่นอนนะฮะ
ครับ
คือ ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับผู้โดยสารนะครับทุกคนต้องเชื่อฟังนะครับ พนักงานต้อนรับ บนเครื่องบินหรือว่านักบินนะครับเวลาเขาสั่งอะไรก็ต้องนะครับทำตามอย่างเคร่งครัดนะฮะ
วนเลยไหมฮะ
พร้อมไหมฮะ
ครับ
นะครับเลี้ยวเลยครับ
ผมอยากจะลงมากเลยฮะ
โอเค แฟบ 5นะครับ
ไหนฮะ
โอเค เยี่ยมครับตั้งไว้ตรงนี้นะครับลดความเร็วมาหน่อยครับ180ครับ โอเคครับเกียร์ดาวเลยครับ กลางล้อเลยครับเตรียมตัวจะลงแล้วฮะ
ดึงใช่ไหมฮะ
ครับดึงหาตัวครับปล่อยลงเยี่ยมครับ
ทุกครั้งที่เห็นบ้านคนแล้วก็ยอดตึกผมจะตื่นเต้นมากเลย
<laughs> เป็นเรื่องปกติครับ โอเคสักครู่นะครับ
โอ้
ลงมาแล้ว
โอ้ โอ้ใกล้มากเลยอะ
ลงมาแบบ นิดนึงนะครับ
500.
500
ใช่ครับ500 ฟีตนะครับ
อ่า
Approaching minimums.
โอเคครับขวานิดนึง
Minimums.
100.
โอเคครับดึงหัวขึ้นมานิดนึงครับดึงขึ้นมาดึงเยี่ยมครับ
50,
เยี่ยมครับ
30, 20, 10.
โอเค ครับดึงนี้ครับดึงขึ้นมาครับ โอเคมองข้างหน้าไปเลยครับ ดันลงไปข้างล่างครับ เยี่ยมครับดันให้สุดเลยครับ โอเค เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ ผมทำได้ท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อฮะนี่จอดแล้วใช่ไหมฮะ
จอดเลยครับ
โอ้ รู้สึกภูมิใจมากเลยฮะวันนี้นะฮะ นี่ฮะหลังจากที่บินมาเป็น10 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า ไม่มีคุณตี้คงไม่ถึงนะฮะก็คงจะลอยเคว้งอยู่กลางอากาศนะครับ โอ้
กนกบินดีมากนะครับวันนี้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากคุณตี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เหงื่อออกมือเลยนะฮะ
Yes เรามาถึงริโอเดจาเนโรบราซิลเจ้าภาพฟุตบอลโลกและเราจะไปดูฟุตบอลโลกกันนะครับและเดี๋ยวค่อยคิดว่าเราจะกลับกันยังไงอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ขอบคุณมากนะครับคุณตี้ขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับคุณพนมครับ
ขอบคุณนะครับ คือหลังจากที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าคนเราไม่มีอะไรเลยนะฮะ มันอยู่ที่ความกลัวของตัวเองแค่นั้นเองขอเพียงแต่เรารู้ตัวเองเราก็ก้าวออกมากล้าเผชิญนะฮะกล้าเผชิญเพื่อที่จะขจัดความกลัวของตัวเองนะครับมันมีทางหายนี่แต่ที่สุดแน่นอนฮะคือผมไม่สามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้ถ้าไม่มีตัวช่วยแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่ช่วยผมโดยเฉพาะที่นี่นะฮะโอ้นี่ให้ประสบการณ์ที่ดีมากนะต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูง Flight Experience Bangkok นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะฮะน้องๆที่อยู่ด้านหน้าขอขอบคุณกัปตันตี้ผู้แสนน่ารักนะฮะผู้ที่อยู่เคียงข้างผมเป็นเวลา10 ชั่วโมงตอนที่ลอยอยู่บนฟ้าแล้วก็ลงมา landing ได้อย่างมั่นใจ
เป็นไงครับ วันนี้คุณผู้ชมได้รับความสนุกและก็ขำไปกับการบำบัดความกลัวของพี่กนก แต่สิ่งที่อยากให้รับกลับไปติดตัวก่อนนอนก็คือ ความกล้า ความกล้าที่จะพยายามลุกขึ้นมาชนะใจตนเอง เพราะเชื่อว่าทุกคนคงมีความกลัวที่แตกต่างมากน้อยกันออกไป แต่เพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าวออกไป เพื่อเริ่มที่จะกำจัดมัน แค่นั้นก็ถือว่าคุณได้ชนะใจตนเองแล้วแหละครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีคราม